The Visionary ถอดรหัสกษัตริย์ผู้มองเห็นอนาคต อ่านโดย หมาก ปริน สุภารัตน์ บทที่ 4 ลงทุนกับสิ่งที่มีค่าที่สุด สิ่งที่มีค่ามากที่สุด สำหรับประเทศนี้คืออะไร เชื่อว่าแต่ละคนคงใช้เวลาคิดกันนานหน่อย เพราะคำตอบที่นึกได้ อาจไม่ใช่สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับทุกคนในประเทศนี้จริงๆ แต่สำหรับในหลวงแล้ว คำตอบของคำถามนี้คือ น้ำ ด้วยความที่น้ำเป็นทรัพยากรจำเป็นที่ต้องใช้กับทุกกิจกรรมของชีวิต ตั้งแต่การอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ไปจนถึงการใช้งานในภาคธุรกิจ เช่นร้านค้าหรืออุตสาหกรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาคการเกษตร ที่เรียกว่าขาดไม่ได้ หากเปรียบประเทศเป็นบริษัท น้ำก็คงไม่ต่างอะไรจากเงินทุนที่คอยหล่อเลี้ยงธุรกิจส่วนต่างๆให้เดินหน้าต่อไปได้ แต่แน่นอนว่า ทรัพยากรบนโลกนี้มีอยู่อย่างจำกัด น้ำที่เรามี ก็ต้องการการลงทุนและบริหารจัดการไม่ต่างจากเม็ดเงินในธุรกิจ สมดุล ปัญหาของน้ำนั้นไม่ใช่เรื่องกำไรขาดทุนเหมือนกับตัวเงิน แต่คือการจัดสรรให้ในแต่ละพื้นที่มีน้ำอย่างพอดี เพราะจากการไปเยี่ยมเยียนประชาชนหลายพื้นที่ ในหลวงพบว่า ความไม่สมดุลของน้ำคือปัญหาหลักที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมาก พื้นที่บางแห่ง ที่น้ำขาดดุลก็จะแห้งแล้ง แต่บางแห่งมีน้ำเกินดุลก็เกิดอุทกภัย หรือบางพื้นที่ก็เจอทั้งปัญหาน้ำขาดดุลจนแล้ง และเกินดุลจนท่วมสลับกันไปมาอย่างน่าอัศจรรย์ โครงการจัดการน้ำจึงถือกำเนิดขึ้น โดยเริ่มต้นครั้งแรกในสถานที่ที่คงไม่มีใครนึกว่าจะมีปัญหาขาดแคลนน้ำ อย่างที่บ้านเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อพูดถึงพื้นที่ขาดแคลนน้ำ หลายคนคงนึกถึงภาคอีสานกันเป็นอันดับแรก ด้วยภาพจำที่เป็นพื้นดินแตกระแหงสุดแห้งแล้ง แต่ความเป็นจริงแล้ว ปัญหานี้มีอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศ เพราะการขาดแคลนน้ำนั้น ไม่ได้หมายความเฉพาะแค่ความแห้งแล้ง แต่ยังรวมไปถึงภาวะที่น้ำเค็มไหลเข้ามาแทนที่น้ำจืด จนไม่สามารถนำน้ำไปใช้งานได้อีกด้วย ชาวบ้านเขาเต่าก็ประสบปัญหาน้ำขาดแคลนจากน้ำทะเลหนุนแบบนี้ จนต้องเดินหาบน้ำจืดมาจากพื้นที่ที่ห่างไกลออกไป เพื่อนำมาใช้ในหมู่บ้าน ในหลวงมีโอกาสขับรถแวะเวียนไปที่นี่อยู่เสมอ ด้วยความที่อยู่ใกล้กับวังไกลกังวล จึงมีพระราชดำริว่า จะสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าขึ้น ด้วยการสร้างคันดินเพื่อกั้นน้ำทะเลไม่ให้ไหลเข้ามาในคลองน้ำจืด และยังสามารถเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ได้อีกด้วย แต่อธิบดีกรมชลประทานในขณะนั้นไม่เห็นด้วย เพราะมองว่าสุดท้ายแล้วน้ำที่กักเก็บไว้จะกลายเป็นน้ำกร่อย ใช้ประโยชน์ไม่ได้ จึงเสนอโครงการสร้างเขื่อนที่ใช้งบประมาณ1 ล้านบาทแทน แต่ในหลวงทรงตัดสินใจทำตามวิธีของพระองค์ โดยพระราชทานเงินส่วนพระองค์ 60,000 บาท และรับสั่งว่า 60,000 บาทก็ถือว่าไม่น้อย แต่ถ้าทำได้ประโยชน์ดี ก็นับว่าเป็นประโยชน์มหาศาล ถ้าทำแล้วไม่ได้ประโยชน์ ก็ยังไม่เสียหายมากนัก และเงินงบประมาณไม่ได้เสียเลย และก็คงเหมือนนักลงทุนหน้าใหม่ที่ยังขาดประสบการณ์ เพราะเมื่อใช้การไปสักพัก น้ำในอ่างเก็บน้ำก็กลายเป็นน้ำกร่อยจริงๆ อย่างที่อธิบดีกรมชลพูด สุดท้ายพระองค์ก็ต้องให้กรมชลประทานเข้ามาช่วยปรับปรุง และสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่ ตั้งอยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้าน เพื่อให้ส่งน้ำจืดกลับมา ส่วนอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ก็ใช้เป็นที่เลี้ยงปลาในกระชังของชาวบ้านแทน แม้โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นและบทเรียนสำคัญที่จะนำไปสู่โครงการอื่นๆในอนาคต หลังจากนั้น ในหลวงก็ทรงศึกษาการทำชลประทานมากขึ้น ทั้งเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ชลประทานที่ตามเสด็จ ศึกษาจากตัวอย่างทั้งในและต่างประเทศ หรือถ้ามีจุดไหนที่ทรงเสนอแล้วเจ้าหน้าที่ชลประทานทักท้วงก็จะรับฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ท่านชำนาญเรื่องการจัดสรรน้ำมากขึ้นเรื่อยๆคุ้มค่า หนึ่งในหลักการสำคัญที่ในหลวงทรงยึดถือ เมื่อพูดถึงการจัดสรรน้ำก็คือ ความคุ้มค่า เพราะเงินที่จะใช้นั้นเป็นงบประมาณของประเทศ ดังนั้นเวลาใครมากราบทูลขอให้ทรงสร้างอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน พระองค์จะทรงซักถามโดยละเอียด ว่าสร้างแล้วจะเลี้ยงไร่นาไปได้นานแค่ไหน สามารถเพิ่มผลผลิตได้มากน้อยเพียงใด พร้อมกันนั้น ก็ทรงทำแผนทั้งระยะสั้นและยาว เพื่อให้จัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งหากพิจารณาแล้วพบว่าคุ้มค่า ในหลวงจะทรงรีบลงมือทันที ไม่มีรอช้า นั่นเพราะค่าเสียโอกาสคืออีกหนึ่งปัจจัยความคุ้มค่าที่ทรงพิจารณา เราจะเห็นว่าแม้บางโครงการจะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก และอาจมีมูลค่าสูง หากเทียบกับการทำประกวดราคาที่อาจต้องใช้เวลาดำเนินการนานกว่า แต่ได้โครงการที่งบประมาณไม่สูงเท่า ในหลวงก็จะทรงเลือกทางที่คุ้มค่า ไม่ใช่ในทางตัวเลข แต่คือ คุ้มค่ากับความสุขของประชาชน เพราะถ้าเลือกประกวดราคา เราอาจได้โครงการที่ราคาถูกกว่า แต่ก็ต้องใช้เวลา แล้วในเมื่อปัญหายังดำเนินอยู่ รัฐบาลก็ต้องจ่ายค่าเยียวยาให้ชาวบ้านที่ประสบภัย รวมทั้งความทุกข์ของประชาชนก็จะดำเนินไปอีก1 หรือ 2 ปี จนกว่าการประกวดราคาจะสิ้นสุด นั่นทำให้ชาวบ้านเสียโอกาสที่จะมีความสุข แต่ถ้าเรายอมจ่ายแพง แม้จะขาดทุนในปีแรก แต่เราก็จะได้กำไรคืนกลับมาเป็นความสุขของประชาชน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุด คือโครงการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สมัยก่อน ชาวบ้านบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก มักประสบปัญหาเรื่องการเกษตร พอถึงหน้าน้ำ น้ำก็มามาก แต่พอถึงหน้าแล้งก็แล้งสุดขีด ในหลวงจึงสั่งการไปยังกรมชลประทาน ให้หาทางแก้ปัญหาด้วยการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ เพื่อกักเก็บและระบายน้ำ แม้จะต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการร่วม 20,000 ล้าน แต่ถ้าเทียบกับความเสียหายและค่าเยียวยาปีละเกือบหมื่นล้านแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่า แต่กับบางโครงการ พระองค์ก็แทบไม่ต้องใช้งบประมาณเลย เพียงแค่ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มาบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็เพียงพอ อาทิ การสร้างฝายชะลอน้ำหรือเช็คแดม ที่เป็นส่วนสำคัญในการฟื้นฟูป่าของในหลวง หลักการของการฟื้นคุณภาพป่า คือต้องสร้างความชุ่มชื้นแก่พื้นที่ให้มากที่สุด ในหลวงจึงให้เจ้าหน้าที่หาร่องห้วยต่างๆ แล้วสร้างอ่างเก็บน้ำเล็กๆไว้เหนือร่องห้วยเหล่านี้ จากนั้นก็สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักน้ำไว้เป็นชั้นๆแบบง่ายๆ ด้วยวัสดุที่หาได้แถวนั้น ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ ก้อนหิน และอื่นๆ เมื่อน้ำไหลช้าลงเพราะถูกอ่างเก็บน้ำและฝายกักไว้ ก็ทำให้น้ำซึมลงในดินมากขึ้น ความชุ่มชื้นก็กลับมา ป่าก็ฟื้นคืน นอกจากนั้น ฝายที่สร้างง่ายๆนี้ ก็ยังช่วยกักให้เมล็ดพันธุ์พืชมาติด จนหยั่งรากเติบโตเป็นต้นใหญ่ได้อีกด้วย ครั้นพอมีป่า มีน้ำ ทั้งป่าก็กลายเป็นพื้นที่ช่วยเก็บน้ำ เรียกได้ว่าในหลวงใช้กลไกธรรมชาติให้ทำงาน โดยแทบไม่ต้องลงงบประมาณ หรือลงแรงมากมายอะไรเลย หรือใครจะคิดว่าปัญหาน้ำเสียจะแก้ได้ด้วยเครื่องมือง่ายๆ อย่างผักตบชวา เรื่องก็คือ ตอนนั้นน้ำในบึงมักกะสันที่มีพื้นที่ประมาณ 103 ไร่ เกิดเน่าเสียแทบทั้งหมด ก่อให้เกิดความเดือดร้อนตามมาอีกมาก ด้วยความที่น้ำในบึงนี้จะไหลลงสู่คลองลาดพร้าว และกระจายไปทั่วเมือง ในหลวงทรงเข้ามาดูแลปัญหานี้ และพบว่าผักตบชวา วัชพืชที่ไม่มีใครเห็นค่า มีคุณสมบัติช่วยกรองน้ำและดูดซับความสกปรกออกจากน้ำได้ หลังจากทดลองกับบ่อน้ำทิ้งที่สวนจิตรลดา จนเห็นผลว่าทำได้จริง พระองค์ก็นำไอเดียนี้ไปดำเนินการ วิธีการก็คือ พอนำผักตบชวาไปลงน้ำที่บึงมักกะสัน ผ่านไป 40 วัน ผักตบจะขยายพันธุ์เป็น 3 เท่า ให้นำไม้ไผ่มากั้นเป็นคอกผักตบชวา แล้วผักตบจะทำหน้าที่ดูดซับความสกปรกออกจากน้ำเอง จากนั้นทุกๆ 10 วัน จะต้องดึงต้นแก่ออกไปทิ้งทำปุ๋ย เพื่อให้ต้นใหม่ขึ้นมาดูดซับต่อ และให้กอผักตบไม่หนาแน่นเกิน จนแสงแดดส่องไม่ถึงใต้น้ำ พอทดลองแบบนี้ไปได้สักระยะก็ปรากฏว่า น้ำในบึงมักกะสันเริ่มใสขึ้น เริ่มมีปลามาอาศัยอยู่ รวมทั้งมีพืชพันธุ์อื่นๆเจริญเติบโต ทั้งผักบุ้ง ผักกระเฉด เห็นดังนี้ ในหลวงก็โปรดให้นำเครื่องพ่นอากาศเข้ามาช่วยเติมออกซิเจนในน้ำ ผลคือ น้ำสะอาดขึ้น แบบไม่ต้องสร้างโรงงานบำบัดน้ำเสีย มูลค่ากว่า 200 ล้านบาทเลย จะเห็นว่าความคุ้มค่าที่ในหลวงทรงคำนึงถึง ไม่ใช่การใช้งบประมาณทุ่มลงไปเพื่อแก้ปัญหา หรือประหยัดเงินลงทุนเสียจนอัตคัด แต่คือการพิจารณาความเหมาะสม นำปัจจัยต่างๆ มาชั่ง ตวง วัด ถ้าโปรเจกต์ใดต้องการงบมาก ก็ทุ่มมาก โปรเจกต์ใดมีต้นทุนดีอยู่แล้ว ก็จัดสรรให้ดี นั่นจึงเรียกว่า ความคุ้มค่า ครบวงจร ถ้าในเมื่อประเทศไทยมีพื้นที่ที่ทั้งแห้งแล้งและน้ำท่วม แล้วทำไมเราถึงไม่เก็บน้ำที่เคยท่วม เอาไว้ใช้ตอนหน้าแล้งซะเลยล่ะ จากแรงบันดาลใจเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ที่ในหลวงทรงสังเกตการเคี้ยวอาหารของลิง ว่าถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือก เอากล้วยนั้นเข้าปากไปเก็บไว้ในกระพุ้งแก้มจนเต็ม แล้วค่อยทยอยเอาออกมาเคี้ยวและกลืนทีหลัง แล้วโครงการแก้มลิงก็ถือกำเนิดขึ้น โดยการใช้หลักการเดียวกับการเก็บอาหารของลิง ก็คือ เราจะสร้างพื้นที่เก็บกักน้ำไว้ตามจุดต่างๆ เมื่อน้ำหลาก เราก็ผันน้ำเข้าพื้นที่เพื่อป้องกันน้ำท่วม และเมื่อน้ำแล้ง ก็สามารถนำน้ำที่เก็บไว้มาใช้ได้ หรืออาจใช้ระบายลงในคูคลอง เพื่อทำให้น้ำเน่าเสียเจือจางลงก็ได้ เรียกว่าเพียงโครงการเดียวก็สามารถบริหารจัดการน้ำได้ครบวงจร หนึ่งในแก้มลิงที่เป็นตัวอย่างได้ชัดเจน คือที่ทุ่งมะขามยอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยความที่อยุธยาเป็นเมืองอุตสาหกรรม เต็มไปด้วยโรงงานน้อยใหญ่ ถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาจะเสียหายเป็นมูลค่านับหมื่นล้านบาท ในช่วงนั้นเพิ่งมีการก่อสร้างทุ่งมะขามยอง เป็นสวนสาธารณะใหม่ๆ ปลูกต้นไม้สวยๆไว้เต็มไปหมด ในช่วงปี 2538 เกิดอุทกภัยขึ้นที่อยุธยา แต่ด้วยความที่ราชการเห็นว่า สวนสาธารณะทุ่งมะขามยอง เป็นโครงการของสมเด็จพระราชินี เลยพยายามกันไม่ให้น้ำท่วมสวนนี้ จนในหลวงต้องรับสั่งผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดว่า ให้ใช้พื้นที่ทุ่งมะขามยองเป็นแก้มลิง ส่วนต้นไม้ดอกไม้ที่เสียหายนั้น พระองค์จะทรงไปขอโทษสมเด็จพระราชินีเอง เรียกได้ว่า โครงการแก้มลิงเป็นการบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจร เพราะเมื่อน้ำมามาก ก็ผ่านน้ำเข้าสู่พื้นที่รับน้ำแก้มลิง เพื่อป้องกันน้ำท่วมได้ และเมื่อน้ำแล้ง เราก็สามารถนำน้ำที่กักเก็บไว้ มาหล่อเลี้ยงพื้นที่ให้มีชีวิตชีวาต่อไปได้ ความจริงแล้ว ในหลวงยังทรงลงทุนในโครงการที่เกี่ยวกับน้ำอีกมาก พูดได้เต็มปากว่า พระองค์ลงทุนกับน้ำมากกว่าโครงการด้านอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด เพราะทรงเห็นว่า หากทรัพยากรน้ำถูกจัดสรรได้ดี ประเทศก็จะมีกำไรมหาศาลอย่างแน่นอน ซึ่งกำไรและผลตอบแทนที่ได้ ไม่ได้หมายความเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น แต่มันรวมถึงความสุข ที่เกิดขึ้นจากความกินดี อยู่ดี ของประชาชนชาวไทยด้วยนั่นเอง Keys of Success 1. เรียนรู้จากข้อผิดพลาด ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นพื้นฐานสำหรับเรียนรู้ 2. ลงทุนแบบมองอนาคต การลงทุนที่ตั้งเป้าหมายระยะยาว อาจขาดทุนในช่วงแรก แต่ผลกำไรมหาศาล จะรออยู่ในอนาคต 3. คิดให้ครบวงจร มองปัญหาให้รอบด้าน เพื่อแก้ปัญหาแบบรวบยอด